พาไปเข้าห้องน้ำ
โอเค เราไม่ไปนะพวกแกไปเลย
โอเค
อุ้ยใครทักมาหล่อจัง อุ้ยสเปคเลยอ่ะ
เรียนเสร็จแล้วเราไปกินข้าวกัน
โอเคปะ พวกแกไปเลยนะวันนี้เราจะไปกับแฟนนะ
แฟนไม่มีแฟนหรอ เรียนแล้วเราไปเรียนกันเถอะ
โอเคปะ
เดี๋ยวเราตามไปทีหลังนะ
จะไปไหน
เดี๋ยวเราไปทีหลัง
อืมอืมก็ได้ปะ
ไอคิดว่ามันไปไหนวะ
เออแฟนหรือเปล่าอ่ะ
น่าจะใช่นะ
อืมเดี๋ยวก็คงมาแหละเนาะ
เฮ้ยแก
อะไรกัน
เรามีอะไรจะบอกอ่ะ
ว่า
คือเรารู้สึกไม่สบายตัว มันก็ไม่มาด้วยอ่ะ
เออฉันถามแกจริงๆนะเวลาแกไปกับแฟนอ่ะแกป้องกันหรือเปล่า
ไม่อ่ะ เราบอกให้พี่เขาใส่แล้วพี่เขาไม่ใส่
ฉันว่าแกต้องไปตรวจแล้วแหละเป็นขนาดนี้อ่ะ
งั้นพาเราไปซื้อได้ไหมอ่ะ
ป่ะป่ะ
เฮ้ย ทำไงดีเนี่ย ทำไงดีวะ ลองโทรหาพี่เขาดีกว่าวะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลพี่ มีอะไรจะบอกอ่ะ หนูท้อง
ฮะ ท้องเหรอ
ท้องอ่ะ
นี่ใช่ลูกฉันหรือเปล่าก็ไม่รู้
พี่อย่าพูดแบบนี้ได้ปะ ก็หนูมีแค่พี่คนเดียวนะ
ไปเอาออกซะไป แค่นี้แหละ
เอ้า ฮัลโหลพวกแก มาหาฉันหน่อย ฉันมีอะไรจะบอก
เป็นไรเปล่าพวกฉันรีบมาเลยนะเนี่ย
คือมีอะไรจะบอกอ่ะ กูท้อง
อ้าวแล้วมึงบอกแฟนมึงยัง
กูบอกพี่เขาแล้ว แต่พี่เขาไม่รับผิดชอบอ่ะ
แล้วแกจะทำไงวะ
ไม่รู้อ่ะ กูก็ต้องเลี้ยง
เดี๋ยวพวกฉันช่วยเลี้ยง
ใช่ไม่เป็นไรนะแกยังมีฉันอยู่
ขอบคุณพวกแกมากนะ